ชาวทั่วโลกตะลึง เมื่อยิมนาสติกไทยสร้างประวัติศาสตร์ชิงแชมป์โลกช็อก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอมเมนต์ต่างชาติ ไม่มีใครคาดคิดว่า ประเทศไทย ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจระดับโลกในวงการ ยิมนาสติกศิลป์ แต่แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึก ยิมนาสติกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสก็ทำให้โลกทั้งโลกต้องพูดถึงอย่างไม่หยุดปาก เมื่อนักยิมนาสติกทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มเหนือความคาดหมาย สร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกด้วยการคว้าเหรียญทองในรายการที่ยากที่สุด พร้อมท่าการแสดงที่ทั้งสง่างามและแม่นยำจนกรรมการทั่วโลกถึงกับลุกขึ้นยืนปรบมือ ก่อนหน้านี้วงการยิมนาสติกมักถูกครอบครองโดยมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา จีนรัสเซียหรือญี่ปุ่นแต่ครั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ เมื่อชื่อของทีมชาติไทย ปรากฏอยู่บนตารางเหรียญอันดับหนึ่ง ท่ามกลางสายตานักข่าวต่างประเทศหลายร้อยชีวิตที่ถึงกับตะลึงและรีบรายงานข่าวกันแทบไม่ทัน การคว้าแชมป์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของชัยชนะในสนามเท่านั้น แต่ยังเป็นชัยชนะทางจิตใจของทั้งประเทศที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความพยายาม ความอดทนและความฝันสามารถพาประเทศเล็กๆไปสู่ระดับโลกได้จริง สื่อดังจากหลายประเทศต่างพาดหัวข่าวแทบจะพร้อมกันว่า Thailand Shock the World หรือไทยสร้างตำนานในเวทีโลก ภาพของนักยิมนาสติกสาวไทยยืนชูธงชาติด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ กลายเป็นภาพไวรัลไปทั่วโลกในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง คลิปการแสดงรอบชิงที่เธอทำคะแนนเต็มเกือบทุกท่า ถูกแชร์มากกว่าหลายล้านครั้งในโซเชียลมีเดีย ผู้คนจากทุกมุมโลกต่างหลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างท่วมท้น ทั้งชื่นชมทั้งตะลึงและบางคนถึงกับบอกว่านี่คือ ช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ยิมนาสติกสมัยใหม่ คอมเมนต์จากต่างประเทศมีทั้งจากยุโรป อเมริกาเอเชีย และแม้แต่จากอดีตแชมป์โอลิมปิกเองก็ยังออกมาชื่นชม นักยิมนาสติกชาวญี่ปุ่นเขียนว่า ฉันดูแล้วน้ำตาซึมเลย เธอมีทั้งเทคนิคความนุ่มนวลและจิตวิญญาณที่แท้จริงของศิลปะยิมนาสติก ส่วนแฟนชาวอเมริกันอีกคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่เป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์วงการกีฬา โลกต้องจำชื่อประเทศไทยแน่นอน สิ่งที่ทำให้หลายคนทึ่งไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือกระบวนการทั้งหมดที่ทีมชาติไทยสร้างขึ้นตั้งแต่การฝึกซ้อมอย่างหนักในสภาพอุปกรณ์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ไปจนถึงการได้รับงบประมาณจำกัด แต่ด้วยความเชื่อและความฝันที่ยิ่งใหญ่ โค้ชชาวไทยได้หล่อหลอมทีมนักกีฬารุ่นใหม่ให้มีหัวใจแกร่งเกินร้อย พวกเขาฝึกฝนวันละหลายชั่วโมงจนแทบไม่มีวันพัก ทั้งในอุณหภูมิร้อนจัดและในห้องซ้อมเล็กๆที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศแต่ทุกคนกลับยิ้มและพูดประโยคเดียวกันว่าเราทำเพื่อประเทศไทย ในรอบชิงชนะเลิศท่าที่ทำให้โลกต้องอึ้งคือท่ากระโดดผสมหมุนตัวสามรอบครึ่งพร้อมเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศ ซึ่งเป็นท่าที่แม้แต่นักยิมนาสติกจากมหาอำนาจอย่างรัสเซียและอเมริกายังหลีกเลี่ยง เพราะโอกาสพลาดสูงมากแต่เธอกลับทำได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ รอยยิ้มเล็กๆหลังลงพื้นนิ่งสนิทคือช่วงเวลาที่คนทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือยาวนานกว่า สาม นาที บางคนถึงกับร้องไห้เพราะมันไม่ใช่แค่ความสวยงามของร่างกาย แต่คือความสวยงามของจิตใจที่ถ่ายทอดออกมาผ่านการเคลื่อนไหว หลังจบการแข่งขันนักยิมนาสติกไทยได้คะแนนรวมสูงสุดในประวัติศาสตร์ของรายการนี้ พร้อมทำลายสถิติเดิมของแชมป์โลกจากสหรัฐอเมริกา ที่ครองมานานถึง แปด ปีเต็มกรรมการให้ความเห็นว่า เธอมีสมาธิสูงมากทุกจังหวะถูกคำนวณอย่างแม่นยำและการแสดงออกของเธอสื่อถึงอารมณ์ได้ดีเยี่ยม สื่อฝรั่งเศสรายหนึ่งถึงกับพาดหัวว่า The Smile from Thailand that changed Gymnastics Forever รอยยิ้มจากประเทศไทยที่เปลี่ยนยิมนาสติกไปตลอดกาล ทันทีที่เพลงชาติไทยดังขึ้นในสนาม ปารีสอารีนาก็เงียบกริบเสียงธงชาติไทยที่ค่อยๆถูกชักขึ้นพร้อมน้ำตาของนักกีฬาสาว กลายเป็นภาพที่ไม่มีใครลืมได้ผู้คนในโซเชียลมีเดียต่างแชร์คลิปนี้พร้อมข้อความว่า This is why we love sport because it unites us beyond border หรือนี่แหละคือเหตุผลที่เรารักกีฬา เพราะมันทำให้เรารู้ว่าความพยายามไม่จำกัดเชื้อชาติ ในประเทศไทยเองบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ทั่วประเทศต่างออกมาร่วมฉลองความสำเร็จ ร้านค้าโรงเรียนและแม้แต่สถานที่ราชการต่างนำรูปของเทอามาประดับไว้เป็นเกียรติ ผู้คนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอคือแรงบันดาลใจของคนไทยรุ่นใหม่ และในเวลาเพียงไม่กี่วันชื่อของเธอก็ติดอันดับเทรนด์โลกบนแพลตฟอร์ม X Twitter เดิม พร้อมแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand Gymnastic Queen ที่มีผู้ใช้มากกว่า สิบห้า ล้านโพสต์ อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญจากสื่อต่างประเทศ พวกเขามองว่าความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการพัฒนาอย่างเป็นระบบในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยได้เริ่มโครงการ ปั้นดาวยิมนาสติก ที่เน้นการค้นหาเด็กเก่งจากทั่วประเทศ โดยเฉพาะจากต่างจังหวัดที่มักถูกมองข้าม จากนั้นส่งต่อให้ได้รับการฝึกฝนกับโค้ชระดับนานาชาติ ผ่านหลักสูตรที่ผสมผสานเทคนิคตะวันตกกับศิลปะการเคลื่อนไหวแบบไทย เช่นการผสมท่ารำไทยกับการทรงตัวในอากาศ ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทีมไทยจนกรรมการต้องยอมรับ นักข่าวจากอังกฤษคนหนึ่งถึงกับบอกว่า นี่คือการปฏิวัติวงการยิมนาสติก ไม่ใช่แค่เพราะพวกเขาชนะแต่เพราะพวกเขาได้สร้างสไตล์ใหม่ให้โลกได้เห็น หลายประเทศเริ่มติดต่อมาขอแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และส่งโค้ชมาศึกษาวิธีการฝึกของไทย ขณะที่มหาวิทยาลัยด้านพลศึกษาหลายแห่งเริ่มเปิดหลักสูตรวิเคราะห์ การเคลื่อนไหวเชิงศิลป์ของทีมชาติไทย เพื่อศึกษาเชิงวิชาการ คอมเมนต์จากแฟนกีฬาทั่วโลกก็หลั่งไหลมาไม่หยุด เช่น นี่คือศิลปะมากกว่ากีฬาเธอทำให้ฉันร้องไห้โดยไม่รู้ตัว ใครจะคิดว่าเด็กจากประเทศเล็กๆจะทำได้ขนาดนี้นี่คือพลังของความฝันจริงๆ เธอไม่ใช่แค่แชมป์แต่เธอคือแรงบันดาลใจให้เด็กผู้หญิงทั่วโลกกล้าที่จะฝันใหญ่ ทีมไทยแสดงให้เห็นว่าสปิริตของกีฬาไม่เกี่ยวกับงบประมาณ แต่อยู่ที่หัวใจ แม้แต่แชมป์โอลิมปิกเก่าจากรัสเซียยังออกมาทวีตว่า เธอคือหนึ่งในนักยิมนาสติกที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นในชีวิต และอดีตแชมป์จากสหรัฐอเมริกากล่าวว่า ฉันอยากให้ลูกสาวฉันดูการแสดงของเธอ มันคือบทเรียนชีวิต ความสำเร็จครั้งนี้ยังสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างมาก หลายบริษัทไทยรีบติดต่อเพื่อเป็นสปอนเซอร์ ขณะที่สื่อระดับโลกเช่น บี บี ซี ซี เอ็น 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 เอช เค และ อี เอส พี เอ็น ต่างเชิญเธอไปสัมภาษณ์สดรายการกีฬาและสารคดีหลายช่องประกาศจะจัดทำตอนพิเศษชื่อว่า From Bangkok to the World Stage เล่าเรื่องราวของเธอตั้งแต่วันแรกที่เริ่มฝึกในโรงยิมเล็กๆ จนถึงวันที่กลายเป็นราชินียิมนาสติกโลก รัฐบาลไทยเองประกาศมอบรางวัลเชิดชูเกียรติและทุนการศึกษาตลอดชีวิต พร้อมตั้งชื่อศูนย์ฝึกแห่งใหม่ในนามของเธอ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นต่อไป ส่วนคนไทยทั่วประเทศก็ร่วมกันติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมภูมิใจในยิมนาสติกไทยจนกลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งบนทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ หลังจากนั้นนักยิมนาสติกสาวไทยให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยรอยยิ้มว่า ฉันไม่ได้อยากแค่ชนะฉันอยากให้โลกเห็นว่าคนไทยก็ทำได้ถ้าเรามีความฝันและไม่ยอมแพ้ คำพูดเรียบง่ายแต่มีกำลังใจนี้กลายเป็นคำคมที่ถูกแชร์ทั่วโลก เด็กหญิงจากหลายประเทศเขียนจดหมายถึงเธอ บอกว่าอยากเป็นเหมือนเธอในอนาคต ในมุมมองของนักวิเคราะห์กีฬาพวกเขามองว่านี่คือช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังสร้างแบรนด์ใหม่ให้ตัวเองในเวทีโลก ไม่ใช่เพียงประเทศแห่งรอยยิ้มแต่คือประเทศแห่งความพยายามที่ไร้ขีดจำกัด ความสำเร็จของทีมยิมนาสติกไทยถูกยกให้เป็นกรณีศึกษาของซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬาที่แท้จริงเพราะมันทำให้ผู้คนทั่วโลกมองประเทศไทยด้วยความเคารพและชื่นชม หลายคนตั้งคำถามว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของทีมไทย คำตอบกลับเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งโค้ชทีมชาติกล่าวว่า เราซ้อมด้วยหัวใจเราไม่กลัวความผิดพลาดเพราะเรารู้ว่าทุกครั้งที่ล้มเราเข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบขึ้นอีกก้าว คำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้วงการกีฬาหลายประเภทนำไปใช้ ผลจากความสำเร็จครั้งนี้ทำให้หลายโรงเรียนในประเทศไทยเริ่มตั้งชมรมยิมนาสติกเพิ่มขึ้น เด็กๆสนใจฝึกมากขึ้นเพราะอยากเดินตามรอยไอดอลของพวกเขา ผู้ปกครองเองก็เริ่มเข้าใจว่ากีฬานี้สามารถสร้างอาชีพและชื่อเสียงให้กับประเทศได้จริง จากเดิมที่เคยมีผู้ฝึกไม่กี่พันคน ตอนนี้จำนวนนักยิมนาสติกเยาวชนเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึง หก เดือน แม้โลกออนไลน์จะเต็มไปด้วยเสียงชื่นชม แต่สิ่งที่เธอกล่าวทิ้งท้ายกลับยิ่งทำให้ผู้คนรักเธอมากขึ้น ฉันยังไม่คิดว่าตัวเองเป็นตำนานหรอกค่ะ ฉันแค่ทำในสิ่งที่รักให้ดีที่สุด และหวังว่าสักวันเด็กไทยคนอื่นจะก้าวขึ้นมาทำได้ดีกว่าฉันอีก ประโยคนี้ทำให้คนทั้งโลกเห็นถึงความอ่อนน้อมและจิตใจอันงดงามของนักกีฬาคนหนึ่งที่มีทั้งพรสวรรค์และความถ่อมตน จากวันนั้นถึงวันนี้ชื่อของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังความฝันของชาติเล็ก และถูกยกให้เป็นหนึ่งในบุคคลแห่งปีโดยนิตยสารระดับโลก เธอได้รับเชิญให้ร่วมกิจกรรมของ ยู เอ็น ไอ ซี อี เอฟ เพื่อส่งเสริมสิทธิเด็กหญิงในกีฬา ขณะที่สารคดีชีวิตของเธอเตรียมฉายใน Netflix ภายใต้ชื่อ The Leap of Faith กระโดดด้วยหัวใจ เรื่องราวของยิมนาสติกไทยไม่ได้จบเพียงแค่เหรียญทอง แต่กลายเป็นบทพิสูจน์ว่า กีฬาสามารถเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนประเทศและเปลี่ยนมุมมองของโลกได้จริง และไม่ว่าประเทศไทยจะเป็นเพียงจุดเล็กๆบนแผนที่แต่เมื่อหัวใจยิ่งใหญ่โลกทั้งใบก็ต้องหันมามอง ชาวทั่วโลกตะลึงไม่ใช่เพราะเธอชนะ แต่เพราะเธอทำให้พวกเขาเชื่ออีกครั้งว่า ความฝันไม่มีพรมแดน นี่คือเรื่องราวของนักยิมนาสติกไทยที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก และเป็นตำนานที่ไม่มีวันลืมในประวัติศาสตร์วงการกีฬา